วันนี้แดนนี่เบิร์ดได้มีอัปเดตใหม่ครับทุกคนเกี่ยวกับของของขิงครับทุกคน ซึ่งของของขิงก็คือรางวัลที่เราจะได้จากขิงนะ มันมาต่อจาก อี พี เอ้ยมันต่อจากอันนี้ที่แล้วนะทุกคน มันต่อมาครับทุกคนจากตรงนี้ ไปตรงนู้นครับทุกคนนี่ จากบำเบ็ดเป็นขิงแทนครับทุกคน ซึ่งก็ต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยาวมากเลยครับทุกคน ซึ่งเราก็จะทำการเอาขิงนะทุกคนของของอ่าว่า skin มีชื่อว่า New Year Ginger ครับ ซึ่งมันก็จะได้ระหว่างช่วงปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนหรือว่าช่วงปีที่ก็จะผ่านไปแล้วก็ปีที่ผ่านไปแล้วถึงปีสองพันสิบหกครับ นั่นแหละครับคือปีใหม่และนี่คือวันสุดท้ายของปีเดิมครับ ซึ่งเราเนี่ยผมก็จะทำการใช้สิ่งนี้เลยแหละว่าเราจะทำการเล่นกันในวันนี้ แล้วผมไม่รู้จะทำอะไรอยู่นะ เพราะว่าวันนี้เราก็เก็บรางวัลจินเจิ้นแล้วมีอะไรหลายอย่างเลย ซึ่งผมก็อยากจะทำ quest ด้วยครับทุกคนของจินเจิ้น ซึ่งแน่นอนครับมี quest บางอย่างที่ผมอยากทำแต่ว่าผมทำไม่ได้ และวันนี้นั้นเราจะมาสำเร็จเหมือนกันครับทุกคน มาดูสิว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าก่อนอื่นคือ quest เนี่ยมันต้องเล่นสองคนนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะใช้ยังไงอะนะผมก็ว่าอยู่มั้งอืมงั้นช่วงนี้เรามาดู quest ของ Coal ดีกว่า ทบ Coal ในฐานะ Coal จบแค่สิบในฐานะ Coal แล้วก็หยิบสำหรับ item ขึ้นมา มาเป็นฐานหินครับ ซึ่งผมว่าผมเอา Coal ก่อนดีกว่า เพราะว่า อืมไอตัวนี้เนี่ยมันเล่นแต่ว่ากับเพื่อนนะว่าต้องเล่นกับเพื่อนนี่ผมมาทำ quest ของเจ้า Coal ดีกว่ากับทุกคนมา ดีไหมควรดีไหมเออนั่นแหละไปกันครับทุกคน let's go ดูดู Coal เดี๋ยวทุกคน Coal โคตรเร็วเลยเพราะว่าผมใส่ของที่มันทำให้ Coal เร็วหน่อยสิ นั่นแหละสิเดี๋ยวตอนนี้ Coal โคตรเร็วเด็กครับ อืมี skill ปักธงด้วย ปักธงทำเลยได้อะลองดู อุ้ย ปักธงสามารถมองเห็นของได้ โอเคงั้นผมขอหาของดีกว่า อืเราสามารถมองเห็นของแล้วก็เก็บของเข้าไปได้ เก็บของแล้วก็กดใช้ครับ อือแล้วก็มาทำเครื่องกันดีกว่าครับ อือเวลา Coal ทำเครื่องเขาทำแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย อือไม่หนักเลยหรือไง ถามจริง ต้องยกตัวขึ้นมาเพื่อทำเครื่อง สามารถใช้ skill ปักธงเพื่อหาของได้ครับ เราสามารถที่จะใช้ของเก็บของเราต้องหยิบอย่างน้อยสองร้อยชิ้นนะครับทุกคนของ Coal ซึ่งเครื่องของ Coal เนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่โคตรยากเลย มาเรามาทำเครื่องต่อไปกันเลยดีกว่า อืมเครื่องต่อไปอยู่ทางนี้ครับทุกคนนี่นะเรามาทำเครื่องตรงนี้ดีกว่าเร็วๆๆนี้นี่นี้โหตัวนี้ stamina เยอะแถมเร็วด้วย ตัวนี้ก็หมุนกุ๊กนั่นแหละครับ อืแต่แค่เปลี่ยนจากกูเป็นหมาแทน อุ้ย โอ้ไม่นะ เออ เออ อะไร อุ๊ย อันนี้รายการของ ของเทป แล้วก็เทป แล้วก็ วิ่งชนคอนนี่ เพื่อมาทำเครื่อง หืม วิ่งชนคอนนี่เพื่อมาทำเครื่อง เพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไร จริงๆ จริงๆเลย ผมไม่รู้จริงๆ ว่าผมจะทำอะไร ปึ๊บ เพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรให้ทำเหมือนกัน เฮ้ย มันใช้ความสามารถตอนทำเครื่องได้ ตอนนี้เจ๋งดี ผมลองเล่นโคเฉยๆ ผมไม่ได้ทำ quest Coal เยอะขนาดนั้น ผมคิดว่าเราเล่นมัน เดี๋ยวในอนาคตเราจะเล่น Ginger เสร็จผมจะได้เล่นไอ้หมอนี่ ซึ่งมันก็โคตรดีใช้ได้เลย ใช่ปะ ฮึบ หืม ลง อุ้ย รีบไป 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 เร็ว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  อุ๊บ ติ๊บ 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 คีย์ อยู่นะคูณสองด้วยการแข่งขันครับ คูณสองการแข่งขัน มาทำเครื่องตอนนี้ต่อ ปุ๊บ นี่เราเห็นของในแมปอีกแล้ว แต่มีแค่อย่างเดียวให้ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ย อืม เดี๋ยวก็ต้องรีบทำเครื่อง ต้องรีบทำเครื่องให้เสร็จ เร็ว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  โอเค โอเค ก็มาตรงนี้ น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่มีในด่านใช่ไหม นี่ไง จริงด้วย มีสิ่งเดียวที่มีในด่าน อืม ตอนนี้ก็ไม่เหลือเลยในด่านแล้ว เพราะมันเป็นแค่ด่านแรกๆ มันไม่ค่อยเจออะไรดีๆหรอกครับ อุ้ย ฮีชา อืม เร็ว ใช้ แล้วก็ทำเครื่องใหม่อีกรอบ ตอนนี้เราไม่ได้เล่นจริง เราแค่ทดสอบ โอเค ไม่มีอะไรในด่านนี้ละ เราต้องรีบทำเครื่องให้เสร็จ เร็วๆเร็ว โคเนี่ยมันมี skill check กับเอ่อ Extension สองดาวเอง โอ้โห เรารีบเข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 ารีบ โอเค let's go อุ้ย อือหือ โอ้โห ใช่ ใช่ ใช่เลย ผมได้กล่องช็อกโกแลตมาใช้ละ โอเค หืม คนรอบตัวเร็วขึ้น ทำให้คนรอบตัวเร็วขึ้น แต่เราไม่เร็วดิ โอ้โห จะได้ของดีมาหนึ่งอย่างละ โอเค เราได้ทดสอบเล่นนั้นเนี่ย ก็ยังได้ของดี ตึบ แต่ธงที่ใช้ความสามารถในลิฟต์ไม่ได้เหมือนเดิม หืม โอเค เปิด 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 เปิดหาของ เปิดหาของ หืม looting ให้หมดเลย โคเนี่ยมันดีที่มันใช้ skill มองหาของได้ครับ จะได้มาเดินมองหาของด่านได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้ของเพราะว่าของอื่นให้เปลืองนะ หืม ดูความสะดวกสบายนี่สิ การใช้โค โคตรดีเลย โคตรแนะนำ โคตรอยากให้ให้คนใช้เลย เฮ้ยเอาขึ้นไปขึ้นนั่นแหละ วันนี้เย็นที่ยี่สิบเจ็ดครับ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วย ผมจะแจก Robux ให้ครับ จะแจก Robux ให้ ต้องทำการทำเครื่อง โอเค โอเคทำเครื่องเสร็จหนึ่งเครื่อง โอเค ก็หาผลกำไรให้ได้ครับ แค่นี้แหละก็จบ โอเค ตรงนี้มันเจอ มีเทป มีหลุมซ่อน หรือโลแข็งแกร่ง มีที่มันอะไรเก็บให้หมดเลยครับ อุ้ย อืม คอสโมหลักสี คอสโมหลักสี อุ้ยอุ้ย ดู stamina หมด โอ้โห ตอนนี้วิ่งจน stamina หมดแล้วเนี่ย ค่อยๆละ เราต้องค่อยๆเดินละ เราต้องค่อยๆเดินละ วิธีการวิ่งเป็นการเดิน แบบไม่เต็มตัว ยุบ เอาเร็ว นี่เราสามารถมองเห็นของได้ คล้ายๆแพปโป้แต่ไม่ใช่แพปโป้ ตัวนี้จะได้ง่ายกว่าแพปโป้นิดนึง ปั่นเครื่องสองดาว เอ็กซ์เตสองดาว skill check สองดาว แต่ความเร็วเนี่ยสี่ดาว stamina ก็สี่เหมือนกัน เหมือนคล้ายๆแพปโบแค่ความเร็วต่ำกว่านิดหน่อย แต่มีสามหัวใจนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า stealth มันเท่าไหร่นะ ถ้าจากการคำนวณแล้วเนี่ย ผมคิดว่า stealth เนี่ยมันน่าจะประมาณ อืม คิดว่า ผมคิดว่ามีความเร็วสี่ สี่ stamina สี่ เอ๊ะ มันความเร็วห้าหรือเปล่า ดูดิ มันเร็วมากเลยอ่ะ ดูดูดู เนี่ย ดู เนี่ย มันโคตรเร็วเลยอ่ะ ความเร็วห้าหรือเปล่า มันคล้ายแฮปโบหรือเปล่าหืมที่มันมีความเร็วห้าเราต้องไปดูแล้วล่ะ เร็ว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  จึ๊บก็ทำเครื่องต่อครับ โอเค จึ๊บทำเครื่องอีกรอบ เสียใจมากเลยที่ skill นี้มันไม่สามารถมองเห็นเครื่องได้ น่าเสียใจ แต่อย่างน้อย ก็หาของได้ในพอปริมาณอะนะ แต่ของใหญ่ๆที่หาไม่ได้เนี่ยก็เป็นพวก จำพวกเครื่องเนี่ยหาแทบไม่เจอเลย ไม่สิ ไม่มีด้วยซ้ำอืม ก็ ทำการ แบบนี้ กดแบบนี้อีกรอบ อุ้ย คอนโม คอนโมเกือบดักทางอุ้ย ตึ๊บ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 ปึ๊บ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  โอเค มันไม่มีอะไรยากไปกว่านี้ละ ปึ๊บโบโบ เร็ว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  เร็วเร็วโอ้ย มันมีอะไรกับห้องนี้หรือเปล่า เร็วเร็วเร็ว นี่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 เรารีบหนี ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เร็วเร็วเร็วอุ้ยกุ้งกุ้งตามหลังกุ้งตามหลัง กุ้งกุ้ง หืม อุ้ยเราเจอละ เจอน้ำหมึกเราเจอน้ำหมึกเราเจอน้ำหมึกหืมเราเจอน้ำหมึก เร็ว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  อุ้ย อันนี้ อะไร ผมเจอ item ผมเจอ item นี่ไงผมเจอ item ละ มันอยู่ตรงบริเวณดูรถ open แสดงว่าอยู่ที่เล็กปลอม หรือไปที่นั่นเร็ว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  ตอนนี้เรามาแค่ทดสอบถึงชั้นห้าพอ อุ้ย ชั้นสามพอมา กิน candy คอเร็วกับสกัดอ่ะฮะ ตอนนี้เราใช้ item เอ้ยเรากิน item เรายก item ขึ้นมา ใช้งานตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละที่นี่ เร็ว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 เดินซ้ายเดินขวา หืม ปึ๊บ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  หาเครื่องไม่เจอละนี่ไงเจอละเจอ เจอที่ไหนแล้ว ผมพยายามเดินหาจริงๆละ จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยมันไม่มีได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 ผมเจอผมเจอผมเจอ นี่มันอยู่ในนี้ นี่ ปึ๊บ ทำเครื่องกันต่อ ก็ทำเครื่องอีกรอบ ก็ทำอีกรอบ ก็ทำอีกรอบนะครับโอเค ชั้นสองคอมพีแล้วครับ ดูสิ มันไม่ได้เล่นคนเดียวยากนะแถมเล่นง่ายด้วยมันหลบเร็วอะ คือมันหนีหนีโคเร็วอะเอ๊ะมันสามารถรอดได้อะอืม ความเร็วมันน่าจะประมาณห้าดาวกว่า พอดูแล้วสาย distractor แบบนี้ก็ต้องห้าดาวอยู่แล้ว ฮึบ ฮึบ รีบกับรีบเรื่องรีบกับรีบ ฮึบ ก็ ไม่มีอะไรละในตอนนี้มากลับเข้าลิฟต์กันดีกว่า ฮึบ ประหยัด ตอนนี้เรามาที่ทดสอบตาถึงชั้นสาม เราประหยัดเราจะประหยัดครับทุกคน ประหยัด ปึ๊บ ดูสิผมลองเล่นโคแล้วแบบว่าโคตรดีเลย โคเร็วมาชั้นนี้คือชั้นสุดท้ายแล้วเจ้าโค เออ อืม รอบนี้มันเอารอบนี้มันเอา เอาอะไรมา อุ้ย skill เรียบร้อย ปุ๊บ เร็ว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  ของมันจะหายของมันจะหาย หืมตอนนี้ของมันจะหายหมด หืมหืมจึ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ย อย่ามา ฮึบดึบดึบก็ทำการ What the hell ดีนะที่ว่ามันไม่มาหาผม อุ๊ย เจอของแล้ว ตัวจับได้เจอของตลอดอ่ะหืม ติ๊บ ก็ทำการ รอบ รอบ เออ โอเค การทำอีก โอ๊ย มัน มันไกลเกิน มันไกลเกิน ดึบ ดึบ แล้วก็เก็บ ใช้ อุ๊ย อุ๊ย บุ๊กเวิล โอ้โห ดีนะที่ยาตามันตาบอด มันไม่เห็นหาง ไม่สนใจหางใช่ไหมน่ะยาตา ดีนะที่ยาตามันไม่พยายามจะสนใจหางของพวกเรา น่า น่าดีเสียจริง เรื่องที่ทำเครื่องเรื่องทำเครื่อง อื้อหือ ก็ เอ้า ทำอีกรอบ เออ นั่นแหละ ปุ๊บ เร็ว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 อู้ หืม กด skill เห่าตลอดเวลา เพราะเราต้องการหาของแบบ หาของเล่นด่วน ปึ๊บ อุ๊ย มันโผล่มา มันโผล่มา โผล่มาตลอดเลย มันโผล่มาเยอะแยะเลย ครับคนนี้ไปขอเราหมดเลยครับ ผมขอลองทองทำเครื่องเนี่ย อู้ย ผมนึกว่าผม ผมหลุดมาอีกจักรวาล โอ้โห กลมเล็กมาก บางเฉียบเลยเนาะ สีเหลืองเนี่ย บางเฉียบเลย ถ้าผมกดได้ โคตรดีเลย ไหนไหนไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ทางไหน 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 อืม ฮะ มันไม่โผล่มาเลยเหรอ อืม อุ๊ย อืม perfect ได้ไง เดี๋ยวเช็คเช็คเช็ค เออ ชั้นที่สาม เราจะเล่นกัน แล้วก็ทำการ ว้าย อะไรเนี่ย สังเกตบูชา อึบอึบอึบ แกทำเครื่อง ทำเครื่องตรงนี้ก็ได้ ถ้าตรงนู้นทำไม่ได้ เพราะถ้าทำตรงนี้ก็ได้ มา มา หืม ดิบ อึบ โอเค มาทำเครื่องตอนนี้ อ่า แล้วก็ กดอันนี้ อ่า กดอีกรอบครับ อึ๊บ แล้วก็กดให้โดน อืม กดให้โดนอีก มา กดให้โดน จึ๊บ โอ้ย การเป็นโคก็ไม่ได้ยากนะเนี่ย แค่คุณมีความสามารถแค่นี้ก็เพียงพอละ โคมันเอาชีวิตรอดง่ายมาก เออ หืม มาขั้นสุดท้ายน่าจะอยู่แถวๆนี้ นี่มีของที่เราไม่ได้เก็บอีก เป็นรายการครับ มันต้องเขียนว่ารายการ อุ้ย ตึ๊บ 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 ยาต้า อุ้ย เร็ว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 ต้องรีบเดินไป ต้องรีบทำการเดินไปทางนู้น อื้อหือ เฟสของโคไม่ยาก แต่การเจอก็ไม่ง่ายเช่นกัน เร็ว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  ทำเครื่องให้เสร็จ มาทำเครื่องให้เสร็จ let's go เราผ่านด่านนี้กันครับ อื้อหือ เช็คดูแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีตัวคันด่านนี้นะ หืม เวทเอา skin ทองของโคไม่ยากครับ What the What น่ะ โอ้ย ว้าว มาเดินกลับมาด้วย โคตรดีเลย ขอบคุณมากที่ ให้ความร่วมมือ หืม ตึ๊บ มา ก็เราอันนี้ แล้วก็กดอันนี้อีกรอบ แล้วก็กดอันนี้อีกรอบ แล้วก็รอแป๊บนึง แล้วก็กดอีกรอบครับ แล้วก็ กดอีกรอบ โอเค เสร็จสักที มา ผมทดสอบแค่นี้แหละครับ ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาที กว่าๆให้ทดสอบตาหนึ่ง มา โอเค อันนี้คือเราจะเล่นครั้งสุดท้าย เขาว่าให้เราหยิบไอเทม อันนี้นะว่าหยิบไหมอะ ถ้าเราลองซื้อ มันนะว่าหยิบแน่ๆเลย เราลองใช้ ดูซิเราได้อะไรอ่ะ หืม stamina สามร้อย วัด stamina โคตรเยอะเลย ผมรอดแล้วล่ะ หืม ขอบคุณแล้วกลับมาอีกครั้ง หืม ผมไม่ได้ชื่อกลับมาอีกครั้งสักหน่อย ผมชื่อโค เร็ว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 หู หา stamina ออกมาปุ๊บทีล่า ใช้ง่ายใจทันที อันนี้คือตาสุดท้ายเรามา เรามาเก็บของให้ครบทุกด่าน เร็ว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 ของเห็นของเห็นของ ของต่างๆ ตกอยู่เกลื่อนเต็มด่านไปหมด หืม What the หืมลูอี้ เก็บเตะตัวเราแล้วนะเนี่ย ดีนะที่มันเตะตัวเราไม่ได้ เร็วๆ ดึบดึบดึบ อ่ามันไหนอีก skill ธง skill ธง อ่าผมเห็น ornament ผมเห็น ornament ดึบแล้วก็ทำการดีบ แล้วก็เก็บ ดึบ แล้วก็ทำการอุ้ย อุ๊ยอุ้ยดี มันเห็นแบบเงียบๆมันเห็นแบบเงียบๆต้องรอผมต้องรอสักวิผมต้องรอสักกี่กี่วิ หืม โอเค ปุ๊บจุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บหืม เป็นการล่อผีออกมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยเราต้องเข้าใส่ทีหลังปุ๊บ อุ้ย อุ๊บ ดูสิของเร็วขึ้นมากเราต้องเช็คก่อนมีอะไรเหลือในด่านนี้อีกไหม อืมน่าจะไม่มีเหลือแล้วล่ะ เราลองเช็คดูละเราลองเช็คธงอีกรอบดูสิ นี่ไงเราลืมเทปตรงนี้ เราต้องเก็บเทปด้วยไม่รู้เก็บไปทำไมโอเค ไปหาผีให้ผีมันมากัด ฮัลโหลมีอะไรอยู่หรือเปล่า อุ้ย ลูอี หืม อืมลูอีกัดผมเลย มาดูสิว่าเราได้ ได้อีชอเท่าไหร่ อืม สรุปได้อีชอทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าอีชอครับ ถ้ากับที่เราเสียไปกี่อีชอนะหนึ่งร้อยห้าสิบอีชอได้ร้อยห้าสิบห้า แต่เราได้อัญมณีในการแข่งขันครั้งนี้สองร้อยสิบหกครับได้คูณสองอัญมณีด้วยครับทุกคน ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ น่าทำได้รอดชีวิตรอดไปสามชั้นละโอเคกลับไปที่หน้าล็อบบี้ โอเคสรุปครับทุกคนการเล่น Coal ครั้งนี้ผมทำ quest Coal ไปแล้วยังไงบ้างเรามาดู quest Coal กันดีกว่า เราทำ quest Coal ไปแล้วสามเปอร์เซ็นต์ครับก็คือ จบชั้นสิบในฐานะณฐานหินพร้อมเครื่องประดับฐานหิน ซึ่งของเจ้า Coal เนี่ยผม research ยังไม่ครบนะครับทุกคนผมก็เลยทำ quest ตรงนั้นไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หยิบสองร้อย item ขึ้นมาในฐานะที่ตัวเองเป็นฐานหินนะครับ ซึ่งผมก็ทำแล้วไปทั้งหมดสิบสี่ item ครับ ไม่รู้ทำไมผมทำไม่ได้น้อยขนาดนี้เพราะที่ผมว่าผมทำเยอะมากแล้ว มาส่วนเจ้าขิงของเราก็ quest ก็ยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ เพราะว่า quest เราก็ยังอยู่นิ่งเหมือนเดิม เราจะการจบชั้นยี่สิบไม่ได้ครับทีนี้เราก็ไม่ต้องมาทำยากแล้วล่ะเออฮะใช่ไหมเจ้าขิง อ่ะล่ะคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ทุกคน เราต้องเปลี่ยนกลับเป็นตัวเดียวก่อนเฮ้ยขิง ก็นะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายสวัสดีครับ